สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือล็อกเก็ตของหลวงปู่พวน วรมังคโลหรือพระครูวิมลพัฒนาทร วัดมงคลรัตน์ตำบลคอโค อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ในปัจจุบันนี้หลวงปู่พวนท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผมหลวงปู่พวนนี้ท่านเป็นพระที่ มีพรหมวิหารธรรมนะครับผมเป็นพระสุปฏิปันโนแล้วก็เป็นพระผู้ทรงคุณแห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ขออนุญาตสร้างขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะให้หลวงปู่พวนแจกแก่พุทธบริษัทแล้วก็แขกไปไทยมาที่มากราบคารวะหลวงปู่นะครับผมนี่เป็นเหรียญ ล็อกเก็ตนะครับผมที่แจกฟรีนะครับผมแล้วก็ดูแพงมากนะครับผม ดูขอบนี่เป็นกระไหลทองแล้วก็ลงยาสีแดงนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นรูปของหลวงปู่พวนนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะมีการเลเซอร์ บอก ถึงรายละเอียดต่างๆนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับโอ๋บ้านสวนเลยครับ เป็นล็อกเก็ตฉากสีฟ้านะครับผมเป็นฟิล์มเคลือบลงไปบนแผ่น โลหะหลังเต่านะครับผม นี่ฮะตัวหนังสือเขียนหลวงปู่พวนวรมังคโลนะครับผมแล้วก็ ตัวเรือนเนี่ยนะครับเป็นทอง กระไหลนะครับผมแล้วก็ลงยาสีแดงนะครับผมเป็นของแจกนะครับผมแต่ว่าเป็นของแจกที่ดูแพงมากนะครับผม ซุ้มด้านบนนะครับผมประดับ เพชรเทียมนะครับผม เนี่ยยิ่งดูแพงไปเย็นใหญ่นะครับผมแล้วก็ทำคล้ายๆกับเหรียญเนี่ยครับผมมี หูห่วงแล้วก็ร้อยห่วงในตัวนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น รัศมีคล้ายๆกับพระอาทิตย์นะครับผมออกไปแล้วก็ เป็นยันนะครับผมใช้วิธีการยิงเลเซอร์นะครับผมเป็น นวหรคุณนะครับผมก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ภาพในส่วนขยายเนี่ยครับผมเห็นไหมฮะอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับผม นี่ฮะ ตัวหนังสือด้านบนนี่เป็นหัวใจพระศิวลีนะครับผมณชาลิตินะครับผม ก็ พ่อค้าแม่ขายนี่ก็ ถือว่าเหมาะมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นหัวใจยันที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตาโดยเฉพาะนะครับ ด้านล่างนี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดสร้างหรือเปล่านะครับผมเขียนว่าชัยโทรทัศน์นะครับผม วัดมงคลวราพร เขาช้างหมอกนะครับผมนี่น่าจะเป็น สถานที่ออกนะครับผมของ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผม ก็นำมารีวิวนะครับผมถึงแม้ อาจจะไม่มีมูลค่าทางการตลาดนะครับผมแต่ก็เพื่อที่จะระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์นะครับผม เป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ไปในตัวนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ตอกอะไรอ่ะ TikTok ไหน TikTok ห้ามกดห้ามกดห้ามกดนี่เหรอ TikTok อ่ะ ไม่ใช่ เฮ้ยเราทำไมถึงไม่ไปเล่นช้อปปิ้งล่ะ